สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้าป่าสุภูสุคนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้ออีกแล้วจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ
แซ่
บ่
บ
พี่น้องมื้อนี้แม่ชบาพาแซ่บแล้วก็พี่เต๋อพาแซ่บพามากินเมนู ยำกุ้งสดบักนาวเด้อพี่น้องเด้อยำพริกผงข้าวคั่วบ่ได้เฮ็ดวิธีเบิ่งว่ามันง่ายง่ายเฮาแค่ใส่พริกผงข้าวคั่วผงชูรส
ยำ
น้ำตาลปลาแดกน้ำปลาซ้ำนี่แหละพี่น้องวิธีนะก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจ้า มากิน นำกันจ้าเออเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งข่าวกันพี่น้องมาที่นี่ <laughs> มาที่นี่ แม่ชบาพาแซ่บสิลงคลิปวันอังคารพฤหัสบดีแล้วก็เสาร์อาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหยังเพราะว่าแม่ชบาสิไปหาหอยเนี่ยจบคลิปนี้แม่ชบาก็สิแต่งกับพี่เต๋อพาแซ่บก็สิแต่งตัวแล้วก็ไปหาหอยเลยเพราะว่าแม่ชบาก็สิได้กลับญี่ปุ่นแล้วต้องฟ้าวหาเพราะว่าคันกลับแล้วก็บ่มีไผหาจ้ะหามา ปล่อยไว้มาเลี้ยงไว้แล้วแม่ชบาสิเฮ็ดฟาร์มหอยฟาร์มหอยเชอรี่แล้วก็มีฟาร์มหอยปังก็มีฟาร์มหอยเชอรี่สีทองเด้อจ้ะแล้วก็ฝากติดตามแม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจเด้อจ้ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเด้อพี่เต๋อร้องเพลงสู่ฟังเข้าไปเบิ่งในแม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจเด้อจ้ะผู้ใดอยากเห็นพี่เต๋อร้องเพลงเด้อจ้ะหรือว่าสิเข้าไปเบิ่งใน TikTok ก็ได้คือกันเพราะลงสองหม่องเลยเนาะแต่บ่ได้ลงในนี้ มากินจ้ะพี่น้อง อยากลงซุมื้อเด้อจ้ะคลิปนะ อยากลงซุมื้อนั่นล่ะแต่ว่า มันจำเป็นอีหลีพี่น้องมันลงบ่ได้กันเฮาไปมาแล้วมันบ่มีเวลาเวลามันเบิดเอานี่จ้ะกินกับบักนาว แซ่บๆ เอาถ้วยมาจ้าจ้าพี่เจอ แซ่บไหมพี่น้อง
ส้ม
เออพี่น้องแม่ชบาสู้ฟัง แม่ชบายังบ่สามารถ move on จากกัปตันคิมได้พี่น้อง <laughs> หลับตาลงก็เห็นแต่กัปตันคิมเข้าไปใน TikTok ก็เห็นแต่กัปตันคิมเข้าไปใน YouTube ก็ไปหาเบิ่งแต่กัปตันคิมพี่น้องกินเบิ่ง move on บ่ได้อีหลีพี่น้องมักแฮงหลาย กัปตันคิมเข้าไปอยู่ในใจแม่ชบาเรียบร้อยพี่น้องโอ้ย หาทาง move on อยู่แต่ว่าหาบ่ได้มาเอากิน
ส้ม สุดยอด
ตอนนี้นะ ใน TikTok อะ กัปตันคิมมาหายไปแล้ว บ่โผล่แล้วแต่ว่า
ไปหาเบิ่งเอง
แต่ว่ามื้อประมาณ 3-4 มื้อที่แล้วพี่น้องโอ้ย มีแต่กัปตันคิมกดไปใส่กับกัปตันคิม ไปหาหอยกับพี่เตยเนาะพี่เตย มีแต่หน้ากัปตันคิมบ่สามารถลืมได้ หาหอยก็กินนะผากัปตันคิม ครับ
โอ้ย
ครับ
ไม่จะบาครั้งแรกกัปตันคิม
พี่น้องแซ่บ แม่น อ่อนไปอื่นอ่ะ เป็นยังขึ้นมากกว่าเตือ มากกว่าเราเก่ง มากกว่าเราเก่งแล้วก็จินตนาการว่า ลูกเจ้าของนะสิเก่งแบบนี้เลยก็เลยมักเบิ่งมาพี่น้อง
ขนาดนอนนะพี่น้อง นอนแต่ขอบเตียงห่มผ้ากับห่มเท่านั้นแหละพี่น้องตื่นขึ้นมากับมาปกไว้ที่เก่า
กับหนังคลิปนี้พี่น้องความเป๊ะ
สมแห้ง
ผมเพื่อ ครับ แซ่บเด้อพี่น้อง แม่ชบาผสมแม่ชบาแซ่บพอดี นี่กุ้งเฮามันมา ใส่บักนาวเข้าไปเด้อพี่น้อง นี่ ใส่บักนาวเข้าไปโอ้ยบักนาวเฮียใส่ละ โทรศัพท์ตัดเด้อพี่น้องเด้อ จักเว้าฮอดไสแล้วมันลืมหม่อง ครับ กินจนบ้าสิเบิดฐานแล้ว บ่รู้ว่าโทรศัพท์ตัด พี่น้อง เข้ากันคัก
สมจนตาหวาน
แซ่บ พี่เตยซอยผักนาวให้นะพี่น้อง พี่เตยน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวอาทิตย์นี้พี่เตยก็จะเรียนออนไลน์แล้วนะคะทุกคน อังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะจันทร์พุธศุกร์นี้ ถ้ามีคลิปแบบว่าคลิปที่เป็นคลิปกินก็อาจจะลงอยู่พี่น้องเด้อ เพราะคิดฮอดพี่น้องสินะ แต่ว่าคันเป็นคลิปกินก็สิเน้นอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์เด้อขอเวลาแม่ชบาไปทำธุระแป๊บหนึ่งแล้วแม่ชบาจะกลับมาเป็นคนเดิมแล้วพี่น้องเพราะใกล้จะกลับญี่ปุ่นอีดีอีหรอละ
กับญี่ไม่ใช่ว่ากับญี่ปุ่นไปก็เด็กกับปัญหาคลิปด้วยพี่น้องเด้อกันที่คิดฮอปพี่เตแน่ นี่พี่เตจะ อันนี้พี่เตจะทาแล้วแต่พี่เตจะลงให้
ลองมาบ่ แล้วสั่งกับ พี่เตยเปิดซองเองบ่สั่น
มีแพลน
เปิดบ่
มีแพลน
เนาะเอาถ้าชอบพี่เตยเปิดซองเองเนาะ
เพื่อนจะไปติดตามเอา
พี่เตยก็เลือกลง อาทิตย์นึงมี7 มื้อบ่พี่เตยก็เลือกลงอาทิตย์ละ3 มื้อก็ได้เพราะว่าอย่างพ่อพี่เตยไปโรงเรียนมาเฮ็ดงานเนาะพี่เตยเนาะมันมีคนเตรียมให้ เตรียมของมา ฮ่า
อันเฮ็ดแล้วไปติดตามพี่เตก็จะลงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
กับติดตามมันเนาะ เนาะพี่น้อง เพราะว่า เฮาบ่ถนัดเฮ็ดคลิปแนวอื่นเนาะพี่เตยเนาะ
แม่น
เฮาถนัดเฮ็ดคลิปกินแหมพี่น้องมักแบบนี้ ถามว่าเอ้าพี่เตยก็อย่าเฮ็ดคลิปกินตัว ถนัดแล้วจ้า มากก็ มาเฮ็ดคลิปกิน คลิปอื่นบ่ค่อยถนัดปานใด แซ่บอล่ำอเหลือ โอ้ยสิจามพี่น้อง โอ้ย พากันนอนหัวตะตื่นนี่พี่น้อง ออกไปสวนพี่เตยพาแซ่บมา พาได้หอดเครื่องทางอยู่ขากลับเข้ามา ฝนตกค้ำหัวเปียกมาหยอด โอ้ย ฝนตกค้ำหัวเปียกมาหยอดไปที่นี่ ก็พากันมาเปลี่ยนสภาแล้วก็นอน ตื่นขึ้นมาก็มาเห็นยำมันนี้กินละ เสร็จแล้วก็สิไปหาหอย
จะไปได้ไปบ่มื้อนี้
มันฝ่าสูงอยู่ไหมจังไดไอ้มังพาแซ่บก็ต้องพาไป
ไปหาหอยยามใดตื่นขึ้นมาเพลียเพลียเลยพี่น้อง
พี่น้องอยากเบิ่งคลิปบ่ คลิปหาหอยอะ
ทาไปดอกพี่น้องเอ้ย
มันถ่ายได้อยู่แต่ว่า พี่น้องอาจสิบ่เห็นหุงเพราะมันมืดแหม แต่ว่า คันอยากให้แม่ชบาพาไปเบิ่งว่าแม่ชบา ไปหาจั่งใดลำบากส่ำใดนี่พอจะหาได้อยู่เนาะพี่เต๋อเนาะ
บ่ได้ดอกมันก็นั่นตัวเฮาลงไปเทื่อละเทื่อก็สิขึ้นมา
เอาเฮาก็ถ่ายให้เบิ่งจัก10นาทีแหมแล้วเฮาก็ขึ้นมา เฮาบ่ถ่ายไกลเฮาก็หาใกล้ๆ แถวรถเฮาแหม แม่นบ่ซั้น
ไม่สบายท่ารถเด้อซั่น
ก็สิถ่ายพี่เตยนั่นล่ะถ่ายพี่เตย ถ่ายพี่เตยหาแหม ไอ้ห่าคนเป็นตากล้อง
พี่พอละ
ถ่ายเสร็จแล้วก็ ถ่ายเสร็จแล้วก็เฮาก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาไว้ แล้วเฮาค่อยๆเอาลงไปหาต่อ มันใกล้ไกลเด้พี่น้องหม้องที่ แม่ชบากับพี่เตยไปหาหอยอะ ย่างเป็นกิโล เอาใส่กระคุใส่ถุงพาย เอาไฟใส่หัว มาที่นี่ เฮาก็หาหอยใส่ในกระคุเต็มกระคุแล้วเฮาก็ เอาขึ้นมาไว้แม่นบ่คำว่าเต็มกระคุนี่ก็คือว่ามันไปไกลไกลเลยพี่น้อง
ทุสิได้เด้พี่น้องเด้อ
เออเทื่อเฮาสิเอา หอยขึ้นมาไว้นะพี่น้องย่างจนขาลากบางหม้องขี้ตมน่ะสูงกว่าหัวเข่าอีกพร้อมบ่แม่นน้ำเดะขี้ตม อันขาเฮาน่ะล้มไปในขี้ตมเป็ดโอ๊ยเดี๋ยวมันดึงซอยกันก็มีพี่น้องดึงขาขึ้นซอยกันก็มี แต่ว่าก็ไปคือเก่าจ้ะเพราะว่า สิไปหาหอยเชอรี่สีทองน่ะมาเลี้ยงไว้พี่น้องแถวบ้านแม่ชบาเลยบ่มี บ่มีแล้วก็บ่มีเลยแม่ชบา อยากเลี้ยงไว้ อยากเลี้ยงขยายหลายๆเอาไว้ถ้าขายแต่ว่า ตอนเนี้ยเลี้ยงไว้เบิ่งเล่นก่อนพี่น้องแบบว่าตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเปิดข้างบ้านเลี้ยงไว้ข้างบ้านเปิดประตูข้างบ้านออกมาที่นี่ มันแบบมันชุ่มชื่นหัวใจอะพี่น้องเดี๋ยวลงไปในน้ำมันเรื่องอารามอยู่นะแหมมันเป็นความรู้สึกตื่นมาแล้วฟินแหมพี่น้อง ล่ะ พี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปได้เด้อจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจแม่ชบาถ่ายลงเพราะว่าแม่ชบาภูมิใจ ภูมิใจในตัวเองพี่น้อง
บ่แม่นในช่องในเพจ
ในเพจแม่ชบาอยู่ในเพจแม่ชบาอยู่ใน Facebook แม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจพี่น้องไปเบิ่งได้เด้อจ้าแม่ชบาลงดูดูเกี่ยวกับบอกว่าแม่ชบาภูมิใจเพราะว่ากว่ามันจะหามาได้แต่ละหน่วยนะพี่น้องเนาะ คำสุดท้าย
สมแห้งเลย
แซ่บบอกเลยว่าเมนูดีเด็ด
กินแล้วซื่นกับหม่องเลย
เพราะว่า มันเข้ากันเบิดอมลอมเอมแลม มันแบบว่า มันแซ่บสะใจไหม
เข้ากันปานเลข11
ไปจ้า
เผ็ดแห้งจ้ะพี่น้อง
ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า
ค่ะ
อันนี้ขอบคุณจากใจอีกเลยพี่น้องอันนี้ขอบคุณอีหลีจ้า
ขอบคุณอีจ้า
อันอย่าลืมกด ติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนเนาะแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ แม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจนำเด้อจ้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า
แล้วก็อย่าลืมไป ถ้ากดติดตามช่องเตยพาแซ่บมันด้วยจ้า
<laughs> แม่นจ้าไปแล้วจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปแล้วจ้าบ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ย
<laughs>